สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้แม่น้อยขนมนางเล็ดหรือขนมนางเล็ดแม่น้อย หรือว่าข้าวแต๋น ข้าวแต๋นแผ่นดิบนะคะ จะมาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ นี่จะเป็นลูกค้าคงยังไม่รู้ว่าทางร้านเราทำแผ่นแบบไหนบ้างเนาะ อันนี้คือแผ่นใหญ่นะคะ นี่แบบนี้คือแผ่นใหญ่ของทางร้านนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ แผ่นเล็กของทางร้าน นี่คือแผ่นเล็กนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นถ้วยนะคะ ของเราจะทำอยู่3แบบนะคะ ลูกค้า ของทางร้านจะทำอยู่3แบบเนาะ นี่นะคะคือแผ่นถ้วย ลูกค้าเห็นเนาะ ทีนี้แม่ค้าจะมาจัดโปรให้ลูกค้าคือใน3โลเนี่ยในถุงนี้จะมีถุงละโลนะคะ ลูกค้า ถุงละโล3โล โปร3โลแม่ค้าจะส่งฟรีไปทางเพียง220บาทนะคะ ลูกค้า220บาท แล้วทีนี้ลูกค้าจะแบบว่าแบบนี้แบบแผ่นใหญ่นี้3โลก็ได้ หรือแบบแผ่นเล็กนี้3โลก็ได้ หรือจะแบบแผ่นถ้วย3โลก็ได้ หรือลูกค้าจะแบบว่าแผ่นใหญ่1โล แผ่นเล็ก1โล แผ่นถ้วย1โลก็ได้ที่รวมกันอยู่ในกล่องนะคะ ลูกค้าสั่งได้นะคะ ทีนี้ก่อนแม่ค้าจะส่งแม่ค้าจะแพ็คให้อย่างดีนะคะ ลูกค้านี่จะห่อกันกระแทกให้อย่างดี และในกล่องจะมีอยู่3ถุงนะคะ ลูกค้ามีอยู่3ถุง โปรนี้คือจะส่งฟรีปลายทางนะคะ เพียง220บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า